สายเอ้ยพอจะเลี้ยวละหน่อยเห็นหน้า เด้คนงามเอ้ยเข้ามานั้นยิ้มปล่อยลอยได้ สายเอ้ยขันเป็นแหวนพออยากใส่ก้อยเป็นสร้อยพออยากใส่คอได้ อีหลีได้คนงามเอ้ย ยั่ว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 เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็น
ชายเอ้ยพอจะเลี้ยวละหน่อยเห็นเจ้าหัวนมดำมันมันปือปือได้ผู้บ่าวมือพินนี่เอ้ย โอ้ยน้อมือกีตาร์จังแม่นผู้หล่อน้ออายนั้นอยู่แต่ไหนได ผู้งามแต่น้อลอยเอ้ย ยั่ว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  สายเอ้ยน้องนี่มานะแม่นฮอดนี่สีขอลาลงหูไปก่อนเด้อ ลอยเอ้ยเอามาตอนนะแม่นหน้าพุ่นสีมุดหัวนะแม่นขึ้นมาได้ ขอลาลงหูก่อนเด้อ ลาแล้วลาแล้วลาแล้วเด้อ ลาแล้วก็ลาลงแล้ว